ทีม
นี่ใช่พี่ที่พูดภาษาเยอรมันได้ด้วยปะ
ใช่ครับใช่เลยใช่เลย
อีกลิบเดิกนะ
แต่มันรุ่นกว่าเซิร์ฟนู้นอ่ะเพราะ mod น้อยกว่า
ใช่ ลื่นมาก เมืองแม่งล้างไง <laughs>
ใช่ไง
แต่ทางที่ดีมันน่าจะหาพวก object อะไรมาวางไว้บนถนนบ้างอย่างเช่นแบบรถระเบิดแบบ
รถเออ
รถซากรถเก่าๆอะไรพวกเนี้ย
แต่มันจะอันนั้นอีก
เออ กดตัว U เพื่อล็อกรถนะ เนี่ยเอออ๋อเออเนี่ยแบบซาก object เนี้ยไอ้เบนมันจอดตรงนี้แหละ จอดนี้ก็ได้ กดตัว U เพื่อล็อกรถก่อน
แต่ว่าไม่เห็นล็อกเลย
ไม่ล็อกอ่ะ
โอเคล็อกละ ไม่รถไม่ดับไอ้เหี้ย
มึงไม่ได้ไอ้นี่เปล่า
เดี๋ยวน้ำมันหมด
โอ้โห อ๋อมันก็ต้องกด E ไว้เบน หาของ
จะมีเหี้ยอะไรให้
ขยะ เยี่ยมไปเลยฮะ
ขยะขยะแต่มีแต่ขยะ
เออ กูเจอแต่ขยะเนี่ยหรือว่ามันต้องไปหาของแบบ
กูก็ได้แต่ขยะไอ้เหี้ย
หาของแบบตามนี้วะ นี่มีอะไรบ้างเอ้ย
อุ้ยโอ้โห
อะไร
กูได้มาเต็มเลย
ได้อะไร
ทิม กูได้ผ้าพันแผลยาแก้ปวด
ได้อะไร
แอปเปิ้ลเศษเหล็กข้าวสาลี่เหี้ยเต็มเลย กระสุนแบนเดด
ถ้ากูไม่เจออะไรนะกูต่อย
มันหาซ้ำกันได้เหรอ
ถ้ามึงหาตรงนั้นแล้วอ่ะ เฮ้ยเชี่ยเจอเหมือนกันว่ะเบน
เออ
งั้นกูโลภ
มันน่าจะหาซ้ำที่ได้
เฮ้ยนี่มันกล่องอะไรอะเหมือน airdrop เลยอะ
เนี่ยดอกพีอะไร
ไม่ใช่แต่มันมี airdrop นะ
ขยะ
ได้ไหม
ขยะทั้งนั้น
แต่ไม่มีซอมบี้เลยว่ะ
หยงชุนอัดแม่งได้ไหม
ไม่ได้เบนเชื่อกู เชื่อกู ถ้ามึงเลือดไหลมึงต้องรีบไปนี่เลยนะ
นี่ไง
อ๋อเหรอ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
ในใบกระบอง
เฮ้ย เชี่ยเดี๋ยวกูลองมั่ง
เฮ้ย อืมทีมมาหาดิเสิร์กดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเออ
กูซ้ำเองไปไปไป
เออ
ตายแล้วไอ้สัส
เอาเหรอ ไอ้กูค้นหาของไม่ได้อ่ะ คนฆ่าเท่านั้นมั้ง
เราต้องเป็นคนฆ่าเหรอ
เออ
เดี๋ยวกูถ้ากูได้อาวุธเดี๋ยวกูให้เฮ้ยได้ไม้กระบองอีกอันเดี๋ยวกูให้
เอามาเลยมา
ไม่สามารถให้ชิ้นนี้ได้เอ้า
drop ได้ไหมทิ้งได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ไม่สามารถทิ้งของชิ้นนี้ได้ด้วย มึงลองไปฆ่าเองมึงลองไปต่อยเองแป๊บเดียวแหละ
กูต่อยมึงได้ไหม
อ้าวไอ้เหี้ย ได้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งเริ่มมาเยอะแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเยอะ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเยอะไอ้สัตว์
มันเริ่มมาแล้วอ่ะกูไม่มีอ่ะไม่มีของอ่ะ
ปาบแตก แตกหนึ่งทีม
เออ
เออ เออ
อ๋อเฮ้ย
เออ
นี่กูได้แล้ววะ เฮ้ยกูได้ crowbar มาเบนนี่ได้แฉลง
เออ เฮ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ยนี่ไงกู
เออ
โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ตายตายเลยไหมมึงมาเก็บของดิ
ช่วยก่อนช่วยก่อนมาหนึ่งมาหนึ่ง เป็นหุ้มกันก่อน
โดนตีเหรอ
เออ เออ
ไอ้เหี้ย
เก็บของก่อน
เออ
เฮ้ยเบน
อะไร
เบน เบน เบนดูนี่
อะไร
เบน
อะไรวะเฮ้ย มีกระสุน
มี12 นัดกูเก็บได้ไงตอนนั้นอะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่โอ้โห
อะไรวะ เราไป safe zone ก่อนไหม
ไปทำอะไรซื้อข้าว
ไปเอาแป้งสาลีอะไรพวกนี้เอาไปอันนี้ไง เนี่ย safe zone ไป
ไปทำอะไร
craft ไง craft เป็นขนมปังไง เฮ้ย
หึ
ระบบ craft ไอสัตว์ให้กูทำไงเนี่ยฮะ กูแป้งข้าวสาลีเนี่ยให้กูแดกได้ไหมไม่ได้ไอสัตว์
นั่นแหละไอ้เหี้ย เนี่ยไอ้อันเนี้ย
ตรงไหนตรงไหน
ทีมเนี่ย นี่ไอ้จุดจุดนั่นน่ะน่ะจุดฟ้าฟ้ากระพริบกระพริบเนี่ย
ไหนวะ มันคืออะไรอ่ะ
เนี่ย นี่ไง store ข้าวซื้อข้าวเนี่ย
อ๋อ
ปิง200เหี้ย
จริงดิ <laughs> ก็ที่ไทยอะเนาะ
เออไม่แปลกที่จะตีซอมบี้ยากไอ้เหี้ย
เออ ไม่ชนไม่ชน
อ้าวอ้าวอุ้ยเชี่ยชนชนเหี้ยอะไรซอมบี้เหรอ
ไม่ชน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 
อ๋อไม่ชนเหรอ
ใช่ไม่ชนไม่ชนมึงจำผิดแล้วแหละ
เน็ตไงเน็ตแหลกก็อย่างเงี้ยแหละ
ใช่ใช่เออมึงเห็นว่าชนใช่ไหมล่ะเฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
อ้าว รั้ว
ก็เออมึงเห็นกูเป็นปลาดุกเลย เอาล็อกรถอะ
แล้วจะปีนออกมายังไงเฮีย
นู่นนู่น
อ้าวเฮียกูลืมเลย
โอ้โหไอ้นี่ถล่ม
โอเคล็อกถึง
เราไปทาง airdrop ก่อนเป็น
ไปเดี๋ยว
กูมีปืนอยู่ไม่เป็นไร ให้เราไปไหนวะ แถวเนี้ยแถวเนี้ย นี่ไงนี่ไง airdrop
<coughs> ขวามือ
เออกูเก็บก่อนนะคุ้มกันกูด้วย
น่ามีอาหารเอาเลย
มึงเล่นปืนก็ได้เฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยระวังนะถ้ามึงโดนจับมึงไอ้นี่นะ
เฮ้ย สัตว์
มึงล็อกรถแล้วใช่ไหม
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
โอเคเราก็มาหาของต่อ แต่จริงๆระบบมันก็ดีอยู่นะ พูดถึงอะแต่ว่าคือถ้าจะเล่นแบบเหมือนเซิร์ฟอื่นอะก็คือแบบ roleplay อย่างนั้นอะมันต้อง ทุกคนต้องรู้อะว่าเซิร์ฟเนี้ยมันไม่ได้ roleplay อย่างนั้นเว้ย มันจะเป็นเหมือนกับว่าเราเล่น WarZ นี่แหละ
ชีวิตรอดเออ
เออเอาชีวิตรอดถ้าเราออกมาข้างนอกเงี้ยเราก็ต้องคำนวณถึงว่ามีใครอยู่ไหนบ้างอะไรประมาณนี้ ก็จริงๆก็นี่นะสถานีตำรวจอะ
ถล่ม
ถูกถล่มไปละ เฮ้ยมันมีทางไปอยู่เฮ้ยนี่ไง
ข้างหน้าไง ข้างหน้าสถานีตำรวจ
มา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 เฮ้ยตกใจหมดเลย
อุ้ยไอ้สัตว์สายเสียงข้างหลังนึกว่า
มี SMG คริสก็มีเหมือนกันอะได้ปะ เฮ้ยเชี่ย
เออ ได้
โอเค เอาไงดีแยกไปเหรอ
คลังอาวุธอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยเหี้ยมืดชิบหายเลย
เฮ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยมืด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 
เออ เชี่ยมืดมากเบน
ห้องเนี้ย
มืดมากโอ้
เชี่ยตึ๊บเลยไอ้สัตว์
กูหาทางออกแทบไม่ได้เลยไอ้สัส
ทางออกอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
Drink water ทิม
ฮะ ได้เหรอ
กด G ดื่มน้ำ แดกให้เต็มไอ้เหี้ยแดกให้เต็ม
เออ
ทางเนี้ยแหละทางกลับละ
เอ อนี่ไง
มันต้องอย่างงี้ไอ้สัตว์
กูว่า
ไหนๆก็กระสุนกูเหลือแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องยิง
อ้าว
เอ้ามึงอย่า
เออเออเออทีมกูจะตาย
มึงดูเฮ้ยมึงใช้ bandage bandage bandage
ไอ้เหี้ยทีม
bandage เลย bandage เร็วๆลากไปที่ใช้ เออ
เหี้ยยิงมาโอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวฟ้าเรียบ
เอาปืนมากูให้มีเอกูให้ปืนนี่ปืนพก
นี่นะ
เฮ้ยระวังระวังระวัง มี bandage ป่ะน่ะ
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man.
ทีม
นี่ใช่พี่ที่พูดภาษาเยอรมันได้ด้วยปะ
ใช่ครับใช่เลยใช่เลย
อีกลิบเด็กนะ
夜朝までずっとそばに。
กูไปละ เฮ้ยมึงอย่าดิ กูมาถึงก่อน เออ airdrop กู
เออ
เออกูมาถึงแล้ว ว้า เฮ้ยกูมาถึงก่อน
ของกู
เอ้ยใครได้วะ
รอดู
เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเอ้ย
พี่ถือปืนแล้วก็ยิงปืนใส่เพื่อนอะ
พี่ไม่กล้ายิงหรอกนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
แล้วก็ถือปืนแล้วก็เข้าไปกดจี
ควย ไอ้เด็กเหี้ยกด G
อ๋อได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
เออได้
อ๋อกด G
เออ
ไอเด็กเหี้ย
กูเอาหมดอะ
โอ้ไอสัตว์พ่อมึงตาย
ได้ใช่ปะ น่าจะได้แหละเงียบ
เอาเลย
ไอเด็ก
ขนาดนี้
ได้เลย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 
เหี้ยไอสัตว์ มีโจร ท้าทายเนี่ยไอ้เหี้ยมาดิไอ้เหี้ยอยากเดิน
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ว่ะ
เดินเดินอยู่ มีเหรอ
เบนเออ มาตรงนี้ดิ
ต่อแม่ง
ตรงนี้ตรงนี้กูอยู่ตรงกลางถนนเนี่ย
ตรงไหน
เนี่ย ตรงเนี้ย
ออกมามอบ
ออกมาออกมาเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
กูข้ามไปแล้ว
เออ
ออกล่าของอะไร
เอ้านี่อ่ะจุดบั๊ก อ๋อ
อะไรเฮียทีม
เปล่าเขาดึงกูมา
โดนดึงเหรอ
ชื่ออะไรนะอีกคนนึงอะ
อะไรนะครับอีกคนนึงเป็นโตะ คืออันนี้ถ้าลงไปตายใช่ไหม
พี่ก็ลองเดินลงไปดิ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ตัดกูก็เพิ่งได้ยินพี่ลองลงไปกูไปเลย กูนึกว่าผืนไอ้เหี้ย ดูเลย อย่าอย่า
เฮ้ย
อย่า
ไม่ตกกับวะเหรอวะ
เด็ก เหี้ยไอ้เด็ก
ได้เดี๋ยวหนูไปส่งเสร็จ
เฮ้ยกูเลือดไหลกูเลือดไหล
กูไปอีกแล้วทีม
มึงไปอีกแล้วเหรอ
ไปอีกแล้วเฮ้ยเอ้า
เอ้า
กูมาเกิดไหนเนี่ย
อ๋อเพื่อนเอามึงไปเกิดตรงอื่นเหรอ
เออกูตกแมปแล้วกูไปที่อื่น
นี่ตรงไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ห่าเหี้ยนั่นวะ
แล้วมันเก็บวิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ารถเรานี่หว่าใช่ไหม
ใช่ป่ะเออน่าจะรถเราแหละ
รถเรานี่หว่า ไป่ะ
เดี๋ยว
อย่าผ่านมาแถวนี้แล้วกันระวังร่วง
เออเดี๋ยวตามไปลบให้
อะไรนะอ๋อตามไปลบรถให้โอเคครับ
ระวังร่วง
อะไรนะเบน
หรือคริสแต่กระสุนแม่งหายไปหมด
เก็บมาแล้วคือในตัวมันไม่มีของแล้วใช่ไหม
เออ
นี่ไงนี่ไง สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมครับ
เอ้ย
กำลังจะไป safe zone ครับ
อ๋อติดรถมาไหมครับ
ไปไป
มันอุ้มได้ปะ
อ่ะอะ
ไปกันไหมฮะ
มันอุ้มได้ปะมันอุ้มได้ไหม
อะไรนะครับ น่าจะไม่ได้เอ๊ะได้เปล่า
เฮ้ยได้ได้ได้เบนกด F กด
ได้ไหม
F9
อ่าโอเคครับ
เออมาปะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ คิดเจ็ดคนเปรี้ยว
โหเดิน เดินโคตรไกล
เข้าใจความรู้สึก
ใช่เข้าใจ
ไอ้นี่นี่ที่ไปฟาร์มกับเรา
รถนี่มัน spawn เยอะไหมอะเพราะผมเดินไม่เจอสักคัน
ใช่ รถรถเนี้ยเหรอรถนี้แอดมินให้
อ๋อ
เอามาขับเข้า safe zone นายรู้จัก 2MG ปะ
คืออะไรนะ
อะไรนะ
เออเมื่อกี้ว่าไงนะไม่ค่อยได้ยิน
รู้จัก 2MG TV ปะ
อะไรนะฮะ
อ๋อไม่รู้จักไม่รู้จัก
อ้าวไม่รู้จักทีมเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออแต่เย็น
ไม่รู้จักฮะ
ไม่รู้จักใช่ไหมครับ
ไม่ไม่รู้จักครับ
อะไรนะฮะ อะไรนะ
คืออะไรนะ
ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งอะ
อ๋อผมไม่ค่อยได้ดูว่าผมทำงานทุกวันอะ
อ๋อโอเคฮะแล้วไปโอเคไป
แล้วไปแล้วไป
ผมมีเวลาเล่นแค่ช่วงเนี่ยครับค่ำๆแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็นอนเช้าทำงานต่อ
โอเคฮะ
กูกำลังจะตาย กูกำลังจะตายอย่าทีมอย่าเอาไฟมาโดนกูอย่าทีมอย่าเอาไฟ
กูได้ตายอีกรอบอ่ะเป็น
นี่กูรอดไอ้สัส โอ้ยโอ้ยไอ้ทีมไอ้สัสไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายไอ้เด็กเหี้ยอย่า อย่า อย่าไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายตายซะเอ้าไอ้เหี้ยทำไมมึงขึ้นได้เรื่อยๆวะ เออเฮ้ยทีมเออเหี้ยทีมไอ้สัสไม่เอาไม่เอาไอ้สัสไม่เอาไอ้เหี้ยทีมไอ้สัส
กูคนไฟบินไม่เคยเห็นนะ
ไฟผิดพ่อมึงอะไฟผิดพ่อ
เนี่ยไปยิงรถดับเพลิงไม่มีไฟดับเลย
เออเออ
อุ้ยอุ้ย กูแตกไอ้สัตว์
ทำไมไม่แต่งตัวกันมาเนี่ย
มึงตัวไม่ดับว่าไฟมึงไม่ดับสักทีอะ
เอ้ยไฟไม่ดับอ่ะ เออดับละ
ทำไมไฟมึงไม่ดับอะ
ดับละ
อะ
เออโอเค
เหี้ย
เอ้ย
เออไอ้เหี้ยมันต่อยกูทีมมันต่อยกูทีมมันต่อยกู
อ้าว นายทำไมต่อยเพื่อนน่ะ
มันต่อยกู นายต่อยเราทำไม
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 นายต่อยเพื่อนเราทำไมอ้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าวนายต่อยเรา คุยดีๆไม่ได้ตบแม่ง
เอ้ยเขาเอ้ยเขาต่อย ผมเขาต่อยผม
ไอเด็กคนเนี้ย
ตายเลย
มึงต่อยเพื่อนเราเหรอนายต่อยเพื่อนเราเหรอ
เออมันจบไปแล้วจบแล้ว
อ๋อจบแล้วขอโทษ
พวกกูมาเซิร์ฟไม่ได้อยู่ดีหรอกไอ้สัส
เออโอ๊ยโอ้โห
เอา เฮ้ยเฮ้ยเขาต่อย
โอ๊ย
เพื่อนผมต่อยเพื่อนผม
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยไอ้สัส
The fuck
ที่ไหนมีซอมบี้เยอะๆอะ
ไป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 
ที่ไหนอ่ะ
ไป
นี่ไล่เหรอ
ไหน
นี่ไล่เหรอเนี่ย
อ้าวเฮ้ยไล่
อันนี้ไล่เหรอเนี่ย
นี่ R32เลยนะเนี่ย
วะ
อันนี้ไล่เหรอครับ
ไม่ได้ไรค่ะแค่แบบว่าไปหาอย่างอื่นทำได้แล้วอ๋อ
ไม่มีอะไรทำอ่ะที่ไหนมีซอมบี้เยอะ
มันเกิดรอบตัว
ๆนะครับ ก็เหมือนความรักของเราปะครับ
มันไม่ได้อยู่เป็นที่ที่
มันยิงไม่ทะลุกระจกเอ้ยแข็งแกร่งจริงๆผู้ชายคนนี้เอ้ย ไอ้เหี้ยจู่ๆเขาก็วาร์ปมาหา
โอ๊ย เออ
ลบรถยังไงอะ
อ้าว
ต้องเข้าไปในอันนี้เมนูแอดมินอันไหนอะ <coughs> อันช่องเล็กๆปะ
ลดอะลบได้แต่เมื่อไหร่ผมจะลบแอดมินออกไปจากใจผม <laughs> ไอ้เหี้ยเปลืองแบนเดดไหมเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้สัตว์
มึงอยากลบใช่ไหม มึงอยากลบใช่ไหมล่ะ
อย่า <laughs> ไอ้เหี้ยหัวแม่งเล็งกูมึงยังจะกล้าเล็งเออไอ้เหี้ย ไอ้ทีมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
แอด แอดชุบหน่อย
delete ได้ไหมลองดิ
เนี่ย มันไม่ได้อ่ะ
ลอง delete ดู
กดซ้ำแล้ว
เออ
มันไม่ได้อ่ะมันทำไงวะ
delete ไม่ได้เหรอ
อืมไม่ได้ลองกดคิดว่ากดอีกทีแล้วมันก็หายแต่ไม่ได้
อีกทีก็เตะใหม่เลย
ใช่ กูจะเสกให้บนบึงอ่ะ อืมนั่นนะไม่ได้
อย่าเหี้ยทีมกูจะตาย
เราจะพอเราไปด้วยกัน
โอ้กูเตะ
พวกพี่นี่ก็จริงๆเลยเนาะ
ให้แอดมินทำงานหน่อยเดี๋ยวนะเหงา เดี๋ยวเลยนะ
ทำงาน
โอ้เอาวะ อย่ามา อ่ะ
โอ้ยเชี่ยกูจะตายกูจะตายโอ้ยโอ้ย
แล้ว มึงมาใกล้กูทำไม
เหี้ยไอ้สัตว์เหี้ย โอ้
เออหายแล้ว
เอา ตายแล้วยังกดพูดได้ด้วยนี่หว่าดิ
ชุบ ชุบหน่อยครับ
ตายแล้วยังกดพูดได้นี่หว่า
ฮะ
ไม่ต้องชุบแล้ว
อะไรนะ โอเค
ชุบมาเดี๋ยวมันก็ตายอีก
<laughs> นายนายนาย
ว่า
รู้จัก 2mg TV ปะ
อ่าฮะรู้จัก
เฮ้ยจริงดิ
ไม่รู้จักอะช่องไม่ค่อยดังเท่าไหร่เลย
ใช่ช่องไม่ เป็นขยะก็ต้องโดนเผาเข้าใจป่ะ เป็นขยะก็ต้องโดนเผาอะถูกแล้ว เฮ้ยอุ้ยมึงอย่าลามมากูดิ
<laughs> กูจะมึงมาใกล้ๆกู
ไอ้เหี้ยเด็ก มึงเอาลองเอาไปยิง
เชื่อไหมหนูอ่ะไม่เก่งอังกฤษแต่ว่าหนูเก่งเยอรมันเฉยเลย มันเหมือนมันอ่านง่ายกว่าปะเพราะว่ามันเป็นรากของภาษาอังกฤษ
ไม่นะ
ไม่นะจริงๆเยอรมันนี่
ไม่ง่ายกว่านะ
advance นะ
เออ กิจง่ายกว่านะ
จริงถ้าพูดได้ก็เก่งนะ ไปทำงานตามพวกบริษัทของเยอรมันที่ไทยอะ Continental ใช่ไหม
คอนติเนนทัลที่มันเป็นโรงแรมของจอห์นวิกอะนะ
ถ้าเราแบบ
เป็นอะไรกันอะ
ใช่
อ้าว
อย่าบอกนะว่าตอนนี้ก็ถ่ายอยู่
ร้อนร้อน
ก็
อย่าอย่า
<laughs>
ไอ้เหี้ย โอ้ยเกือบดอง นี่นะ
มึงอย่าไปทำแอดมิน
สัตว์ มึงดู
ฮะ
ต่อยไม่ได้ ต่อยไม่ได้หรอก โอ้ยไอเด็กเหี้ยเออไอเด็กเหี้ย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 
เฮ้ย
เอาเหรอ
เอา
ฮะ ฮะ
มึงจะเอา <laughs> โอ๊ย
เด็กเหี้ย
เบสเดี๋ยวอ้าว
เฮ้ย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 เออไอ้เหี้ยล่วงไอ้สัส
<laughs>
เออ ไอ้เหี้ยกูยอมไม่ได้ เฮ้ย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 ดิม
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเครื่องบิน
เฮ้ย
นี่ไงลงจอดโคตรเท่อะ ถามเพื่อนพี่ดิ
ไหนอะอะไรอ่ะ ไหนลองจอด
นู่นลงจอดเครื่องบินโคตรเท่
ไหนวะได้ยินเสียงตุ้มอยู่
ผีชีพโอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ปิวเลยไอ้สัตว์
โห โอ้ย
นี่รถกูนี่หว่า
เอา
เป๊ะปะล่ะ
อันนี้เดี๋ยวก่อน
น้ำมันไม่ต้องเสียค่าใจใช่ไหม
ตายได้ไงอะ
อ้าวไอ้ควาย
ไอพ่นมันร้อนมั้ง
โอ้โหถามจริง
ควาย
โอ้โห
ยังร้อนอยู่อีกเหรอ
มึงลอง มึงถามว่าร้อนหรือไหมมึงลอง
อุ้ย เอ้า
เอ้า โอ้เฮียขอบคุณครับ
ไฟลุกเลย เฮ้ยหลอกหลอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยนายนาย
นายนายนาย นายลองไปดูเครื่องดิ
นาย จอดแล้วเทปะเราไปดูดิ
นายลองไปดูเครื่องบินดิ นายลองเดินไปดูดิ
นายขึ้นเครื่องบินได้ปะ
<laughs>